สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ที่กำลังรับชมช่างอุดนะครับมื้อนี้มาหาจอบอาจารย์ต้อมอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับอาจารย์ต้อม
นี่ครับผม
เฮ็ดหยังมื้อนี้
อีกแล้ว
เฮ็ดอิหยัง
คว้านครับ คว้านใส่ลูก
บ่อันนี้แหม หมายถึงหยัง
ที่บอกโอ้ตั้งมีดครับ
เอาเขาตั้งกันจั่งซี้วะ
แม่นครับ ตั้งมีดเร่ง
แล้วก็หมุนเข้าหมุนออกเลยบ่
อ่าตัวเข็มตัวเร่งมีดครับ
บ่ เร่งน้อยหลายนี่บ่
แม่น
เอาคือบ่เอารุ่นค้อนเคาะเอาคือของขวดครับ มันมันมาตรฐานบ่ซั่น
มาตรฐานอยู่ครับ
เสื้อรถหยังบัดนี้
ห้า แอล โตโยต้า
โตโยต้า Mighty X
ห้า แอล
อันนี้คือวัดใส่ลูกแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
คว้านเที่ยเดียวได้เลยบ่หรือว่าคว้านหลายเที่ย
เทื่อเดียวครับเอาเกลือมามิลเดียว
บัดเราเพื่อนเราเพื่อจักจุดเพื่อลูกมัน
เพื่อลูกจุดเดียวครับ
จุดเดียว
บ่เกิน
ห้า แอล ก็ยังมีแล่นอยู่นะ
ห้าขีดบ่เกินห้าขีดบ่ฮอดจุด
เอาเลยแม่นบ่รอบเดียวจบ
เอาเลยครับเข็มเราแน่นอนอยู่แล้ว
วัดทุกวัดทุกสูบบ่
วัดทุกสูบ
เอาคือบ่ตั้งสูบเดียวแล้วคว้านไปแล้วหาไล่เดียวกันเลย
โอ้หมายถึงคว้านได้แม่น
เออ ตั้งเที่ยเดียวแล้วก็เราก็ไปตั้งกลมใหม่อีกเที่ยหนึ่งแม่นบ่
ตั้งเทื่อเดียว แม่น แต่ก็วัดเช็กอยู่เรื่อย
อืม เสื้อปาดตัวนี้แม่นบ่ปาดหน้า
บ่ครับทำความสะอาดครับ
ฮะทำความสะอาดบ่เอามันคือเป็นลายๆวะ
ครับ
ใช่ไหม
ระดับฝีมือเท่านั้นครับผม
คือจั่งรอยปาดมาแล้วนี่แม่นบ่
มีส่วนครับ
เสื้อปาดมานี่มันเป็นรอยรอย
ไม่หิน
เออ ยืนจั่งซี้ล่ะติหมดมื้อ
ครับผม
โอ้ อ่านมันเป็นหยังคือติ่งแด๊กๆแด๊กๆแด๊กๆอ๋อมันคือบ่นิ่งตลอด
ต้องมีแน่ล่ะครับ
ฮะ
เครื่องหลายสิบปีแล้ว
ปกติถ้าศูนย์มาตรฐานมันจะต้อง
ก็ต้องมีนิ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเอิ้นหยัง
นิ่ง มันติ่งมันติ่งนำจังหวะมีดกินบ่
บ่นั่น บ่บ่บ่เกี่ยว
เอาแล้วมันคือติ่ง
ติงในลูกปืนในหยังของมันซื่อ
บ่ โอ้ เก่า เก่ากึกแล้วพี่น้องเบิ่งแท่นโอ้ยฮะ
บ่เก่าดอก เก่า ใหม่ล่าสุดครับผมแท่น
ไหม้แล้วบ่เนี่ย
นี่ครับเบิ่งแท่นเลย
เนี่ย
วงจร
โอ้ มีฮอดเขาเอิ้นอิหยังบุนี่
แผงวงจรออโต้ครับผม
ออโต้ ออโต้ เอาว่ากันไปพี่น้องป้องไป คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ห่างหายไปมื้อสองมื้อก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการทำงานนะครับ ผู้ใดมีปัญหา เรื่องเสื้อสูบกับสอบถามอาจารย์ต้อมได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาถามต่อ เนี่ยอาจารย์ต้อมกับ แผนก คว้าน คว้านเอ่อคว้าน
คว้านสวมปลอก
สวมปลอก คว้านปรับนะครับ คัด คว้านแล้วก็ไปคัด ก็มีเป็นแผนกแผนกไปนะพี่น้อง โอ้ส่วนน่ะเบิ่งอาวุธเรา แต่ละรุ่นเรียงไว้ ถ้าปัญหาคือยืนเฝ้านี่แหล้ว ยืนเฝ้านี่เนาะ คันบ่อดทนอีหลีบ่ได้เดะนี่ ยืนเบิ่ง พลาดบ่ได้เนาะ พลาดก็คือต้นทุนละ
แม่น
พลาดก็เสียเงิน แม่นหยังว่าดังกักกักกักอยู่นี่ ฮะ ระบบออโต้บ่
ออโต้ครับ
อ๋อ แต่ว่ามันค่อยลงทีละหน่อยละหน่อย
มี volume ปรับได้
บ่ อันนี้ก็รักษาดีดีก็ทำเงินได้หลายอยู่ คิดว่าสูบหนึ่งนี่ก็หกเจ็ดนาทีอยู่เดะ
มีสิบ
แปด สี่หกยี่สิบสี่
ประมาณสิบนะครับ สิบหรือว่า
สี่หกยี่สิบสี่ก็เกือบครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะไป ควนรอบแรกแล้วมาควนรอบสองแม่นบ่
ชั่วโมงหนึ่ง แม่น ประมาณชั่วโมง
ควนรอบแรก ควนรอบสองก็คือเก็บ บัดนี้ก็ยกลงไป
อัด
ไปอัด ไปขัด
อัด
ขัดแล้วก็คือจบ บ่ควนรอบนี้แล้วมันได้แล้วก็มาเหลือปรับข้อปอกแม่นบ่
แม่น
อืม ปรับข้อปอกได้แล้วก็จั่งค่อยไป อั่น
ขัด ขัดใส่ลูก
ขัดใส่ลูกแล้วก็เอิ้นลูกค้ามาเอาตั่ว เอาตัวนี้ข้อล่างแม่นบ่
แม่นครับ ที่ปอกส่วนมากล่างหมดครับ
สี่ปอกส่วนมากข้อล่าง มันจะมีข้อบนแต่เดิมๆมันบ่คืออีซูซุเนาะ
แม่น
เอาเอาส่ำนี้พี่น้องพอได้ทักทายกัน ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ขอบคุณอาจารย์ต้อมนะครับเด้อ
ครับผม
ครับช่างดีฝีมือเด่นนะครับ ผู้ใดอยากได้สร้างดีก็ติดต่อหลังไมค์คุยกันเอา แม่นบ่ลูกพี่
เน้นมาก
เน้นมาบ่อยากให้ไปใช้กันใช้งาน <laughs> เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม สวัสดีครับ